แกรมม่าภาษาอังกฤษฉบับเข้าใจง่าย Episode four ว่าด้วยคำว่ามีนะคะ ระหว่าง has have versus there is there are เวลาที่เราอยากจะบอกว่าฉันมีสิ่งนั้น เธอมีสิ่งนี้ หรือมีของบางอย่างอยู่ตรงนั้นนะคะ เราจะใช้กรณีไหนระหว่าง has กับ have หรือ there is หรือ there are นะคะอ่ะ มาเรียนกันค่ะ เริ่มต้นจากตัวอย่างนะคะ I have four pairs of running shoes. ฉันมีรองเท้าวิ่งสี่คู่ My grandma has so many cats and dogs. คุณยายของฉันเลี้ยงแมวกับหมาเยอะมาก คำอธิบายนะคะ has have แปลว่ามี แสดงถึงความเป็นเจ้าของนะคะ ซึ่งกฎของมันก็คือมี subject นะคะ บวกด้วย has have ตามด้วย object นะคะ หรือใครมีอะไรนั่นเองนะคะ นี่เป็นสูตรของมันนะคะอ่านิดนึงคือทุกคนไม่ลืมพื้นฐานใช่ไหมคะว่า has เนี่ยก็คือใช้กับตัว he she it นะคะ แล้วก็ประธานที่เป็นเอกพจน์นะคะ ส่วนตัว have ใช้กับ I you they แล้วก็ประธานที่เป็นพหูพจน์นั่นเองค่ะ คราวนี้มาดูประโยคแบบนี้บ้างนะคะ มีมีดตั้งอยู่บนโต๊ะอ่าจะพูดว่าอย่างไรคะ คนไทยเรานะคะอาจจะตอบโดยอัตโนมัติว่า It has a knife on the table หรือ Over there have a knife on the table ซึ่งผิดค่ะ ไม่ถูกนะคะ ซึ่งก็เหมือนแปลตรงตัวเลยนะคะ มันมีมีดอยู่บนโต๊ะนะคะ แต่ภาษาอังกฤษเนี่ยเขาใช้อีกแบบหนึ่งนะคะ เราไปดูกันเลยค่ะคำตอบอยู่หน้านี้นะคะ กรณีที่เราจะพูดว่ามีลักษณะที่ไม่มีประธานนะคะ หรือไม่ได้แสดงความเป็นเจ้าของเนี่ยใช้ there is แล้วก็ there are นะคะอ่าเป็นเอกพจน์และพหูพจน์ตามลำดับนะคะ เพราะฉะนั้น there is a knife on the table ก็เลยเป็นประโยคที่ถูกต้องถ้าเราจะพูดว่ามีมีดตั้งอยู่บนโต๊ะนะคะ อีกประโยคนึง There are many temples in this town. ที่เมืองนี้มีวัดอยู่หลายแห่ง นี่เข้าใจไหมคะ มาทบทวนความเข้าใจกันนะคะ ประโยคภาษาไทย หมีพูห์มีเพื่อนมากมายนะคะ จะพูดเป็นภาษาอังกฤษว่าอะไรคะ ติ๊กตอก ติ๊กตอก ติ๊กตอกอ่า Pooh Bear has a lot of friends. มีเค้กอยู่ในตู้เย็นเอามากินได้นะ ให้เวลาคิดแป๊บนึงเร็ว ติ๊ง There is a piece of cake in the fridge. You can eat it. พวกเขาไม่มีอะไรกินกันเลย คำตอบมาแล้ว They have nothing to eat หรือ They don't have anything to eat ก็ได้นะคะวันนี้มีลูกค้าเยอะไหม อันนี้เป็นประโยคคำถามนะคะ Are there many customers today? นี่